คนสร้างสิ่ง EP นี้นะครับ ขอเปิดมาแบบง่ายๆ สบายๆแล้วกัน วันนี้นะครับผมจะพาทุกๆคนนะครับ ออกเดินทางท่องเที่ยวสัมผัสเส้นทางธรรมชาติ และวิถีชีวิตของชุมชนที่ตั้งอยู่ท่ามกลางป่าเขานะครับ ซึ่งตลอดทั้งสองข้างทางนะครับ จะมีทั้งความตื่นเต้นและเรื่องราวต่างๆ มากมายนะครับ ที่น่าประทับใจรอเราอยู่ ซึ่งการเดินทางนะครับ ผมใช้เส้นทางเดียวกันกับทางพระธาตุช่อแฮนะครับ จากนั้นนะครับใช้เส้นทางด้านข้างนะครับเลียบกำแพงวัดแต่ไม่ปีนนะครับ <laughs> เส้นทางที่พูดถึงนี้นะครับ คือทางหลวงหมายเลข 1022 จนถึงทางแยกเข้าหมู่บ้านนาตองนะครับ ซึ่งจะมีรูปปั้นเต่าปูลูขนาดใหญ่นะครับยืน say hello เราอยู่ สวัสดีครับทุกคน พบกันอีกแล้วนะครับ เราไม่เจอกันนานมาก วันนี้ผมนนท์_ชานนท์คนสร้างศิลป์นะครับ วันนี้เป็นทริปแบกเป้วาดภาพนะครับผม นี่เราอยู่กันที่บ้านนาตองครับ เป็นทางเข้าบ้านนาตอง วันนี้นะครับเราจะพาเที่ยวชมหมู่บ้านขนาดเล็กนะครับ ใจกลางหุบเขา ซึ่งมีวัฒนธรรมแล้วก็ธรรมชาติที่สวยงามมากๆ มีทั้งการขุดพบมนุษย์โบราณนะครับ เป็นโครงกระดูก แล้วก็เรียกว่ายังไง เป็นสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ก็คือนี่เต่าปูลูนั่นเอง ซึ่งที่นี่ก็มีการอนุรักษ์ไว้นะครับ ซึ่งหาชมได้ยากมากๆในธรรมชาติ โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันนะครับ ตั้งแต่จุดนี้ไปนะครับ ก็จะเป็นเส้นทางลงเขาเป็นส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งเราจะเดินทางอีก 8 กิโลเมตรนะครับ เราก็จะถึงบ้านนาตองแล้วครับ การเดินทางสู่บ้านนาตองนะครับ แน่นอนว่าผมก็ศึกษาข้อมูลมาบ้างเล็กน้อย แต่ก็ไม่น้อยเท่าไหร่นะ ในช่วงฤดูฝนนะครับว่ากันว่าการเดินทางมาที่นี่นะครับ ควรจะเป็นรถกระบะนะครับ เพราะถนนที่ลื่น และบางทีก็อาจจะมีดินโคลนนะครับ ที่ไหลลงมาบนถนน แต่โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับ ในฤดูกาลอื่นๆ บ้านนาตองนะครับ ถือว่าตั้งอยู่ในพื้นที่ที่มีการคมนาคมทางรถยนต์ที่สะดวกมากเลยทีเดียวครับ พอเข้าสู่หมู่บ้านนาตองแล้วนะครับ เราก็จะเห็นวิถีชีวิตให้ปฏิมาน้อย และบรรยากาศของหมู่บ้านนะครับ ตลอดทั้งสองข้างทางนะครับ โดยผมรู้สึกประทับใจในวิถีชีวิต ความเป็นอยู่ที่เรียบง่าย ซึ่งบ้านนาตองในขณะนี้นะครับ ก็จัดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดแพร่ครับ และตอนนี้นะครับผมก็กำลังพาทุกท่านนะครับ มุ่งหน้าเข้าสู่ใจกลางของหมู่บ้านนะครับ ซึ่งจะผ่านทั้งชุมชน โรงเรียนแล้วก็สถานีอนามัยบ้านนาตองนะครับ และไปสิ้นสุดกันที่วัดธรรมานุภาพ ซึ่งเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของหมู่บ้านนาตองแห่งนี้ครับ เอาละครับทุกคนเมื่อเรานะครับมาถึงบ้านนาตองนะครับ เราก็จะพบกับบรรยากาศที่เงียบสงบนะครับร่มเย็นที่รายล้อมไปด้วยธรรมชาตินะครับ สำหรับใครนะครับที่ยังหาสถานที่พักผ่อนที่เงียบสงบแล้วก็แสนสบายไม่เจอนะครับ เนี่ยให้ดูเจ้าดำตัวนี้ไว้นะครับ น้องเขาชิลมากๆโอเคครับ และเมื่อเรานะครับได้พักผ่อนได้สักครู่หนึ่งนะครับ ผมก็จะพาทุกๆท่านนะครับ ขึ้นไปกราบนมัสการนะครับ พระพุทธรูปนะครับ ในพระอุโบสถกันนะครับ เพื่อขอโชคขอพรให้การเดินทางมาในครั้งนี้ ประสบพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ แล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยตลอดการเดินทางนะครับ ครับพอออกมาจากอุโบสถนะครับ ก็จะมีเพื่อนๆของเจ้าดำซึ่งบอกว่ายกกันมาเป็นครอบครัวเลย มาต้อนรับพวกเรา ต่อมานะครับผมก็จะเดินทางต่อนะครับ จากจุดนี้เดินทางขึ้นไปนะครับ ต่อกันที่พระธาตุนาตองนะครับ ซึ่งมีระยะทางนะครับที่ห่างจากตัวอุโบสถนะครับ ค่อนข้างไกลพอสมควรนะครับ
ทุกคนเห็นผมไหมเนี่ย <laughs> จอจะดำไปหน่อยนะครับ ตอนนี้ผมจะขึ้นไปนมัสการองค์พระธาตุนาตองนะครับ เมื่อกี้เราไปไหว้ในวิหารเรียบร้อยแล้ว ทางก็ค่อนข้างสูงมากๆ เพราะว่า จากตัวของวัดนะครับขึ้นไป ก็สูงอยู่นะครับ ตรงนี้ก็ทางสำหรับรถขึ้นมานะครับ ส่วนนี้ที่เราขึ้นมาตรงนี้เป็นทางสำหรับเดินเท้า โอเคครับ ไปลุยกัน ไป สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้นะครับ เราอยู่กันที่นี่องค์พระธาตุนาตองครับ เป็นทางขึ้น ไฮไลท์สำคัญนะครับสำหรับช่องนนท์ชานนท์คนสร้างศิลป์เราก็คือนี่ วาดภาพนั่นเอง ผมก็เตรียมอุปกรณ์แล้วก็กระดาษ ก่อนที่เราจะขึ้นไปนมัสการผมขอวาดภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ โอเค ไปลุยกันครับผม
การวาดภาพของผมนะครับได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ เริ่มจากจัดเตรียมอุปกรณ์นะครับ แล้วก็ลงมือร่างภาพ แล้วก็เริ่มลงสีนะครับ โดยผมจะเริ่มลงสีที่บรรยากาศพื้นหลังก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท้องฟ้านะครับ จากต้นไม้หรือรูปภูเขาที่อยู่ระยะไกลๆนะครับ โดยอุปสรรคนะครับที่ท้าทายสำหรับผมนั่นก็คือเวลานั่นเอง เพราะช่วงที่ผมขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นช่วงเวลาที่เกือบจะครึ่งวันแล้วครับผม ซึ่งเมื่อเวลายิ่งใกล้เข้าถึงเที่ยงวันเท่าไหร่นะแสงของดวงอาทิตย์นะครับก็จะยิ่งแรงมากๆ แต่ผมก็ยังโชคดีมากๆนะครับ ที่ยังมีร่มไม้ใหญ่นะครับ ไว้คอยได้หลบแดดนะครับผม
เอาแล้วทุกคนแล้วภาพที่เราวาดก็เสร็จแล้ว เป็นยังไงกันบ้างครับ เฮ้ย เฮ้ย <laughs> อันนี้คือภาพนะครับทางขึ้นที่เราจะขึ้นไปนมัสการองค์พระธาตุนาตองนะครับ แต่เดี๋ยวตัดไปดูภาพจริงนะก็คือแห้งแล้งมาก แต่ตรงนี้ผมได้เพิ่มนะครับ เพิ่มสีเขียวของต้นไม้ให้ภาพดูมีสีสันมากขึ้นนะครับ โอเค
และนี่นะครับก็เป็นช่วงเวลาที่น่าประทับใจมากๆนะครับของผม ที่ได้ออกมาวาดภาพนะครับ ท่ามกลางสถานที่ใหม่ๆ ได้เก็บทั้งความรู้และเรื่องราวต่างๆ มากมายนะครับ ถ่ายทอดผ่านผลงานนะครับ ซึ่งหนึ่งผลงานนะครับ แทบจะแทนทุกๆความทรงจำที่ครั้งหนึ่งผมได้มาเยือนที่นี่ พอวาดภาพเสร็จนะครับ ผมก็ขอขึ้นไปกราบนมัสการนะครับ องค์พระพุทธภาวนามานโชคนะครับ แล้วก็องค์พระธาตุนาตองนะครับ รวมทั้งเก็บบรรยากาศโดยรอบนะครับ มาฝากทุกๆท่านด้วยครับ ซึ่งบรรยากาศรอบข้างนะครับ ขององค์พระธาตุก็ล้อมรอบไปด้วยภูเขานะครับ ที่มีทิวทัศน์ที่เขียวขจีมากๆ ดูแล้วทำให้ร่มเย็นแล้วก็สบายตามากๆ จากนั้นนะครับเวลาก็เดินทางไปอย่าบอกว่าเร็วมากๆเกือบเที่ยงวันนะ ผมจึงตัดสินใจนะครับลงจากองค์พระธาตุเพื่อหามื้อเที่ยงกันนะครับทุกคน พอลงมาถึงหมู่บ้านนะครับ เราก็มาเจอร้านค้าชุมชน ซึ่งก็มีแม่ค้าไม่ใช่ เรียกว่าลูกแม่ค้าดีกว่า มาต้อนรับ
แทนเนี่ยแทน ทุกคนเดี๋ยวเราพักรับประทานอาหารนะ เดี๋ยวเราไปลุยถ้ำกันต่อครับผม
มีหลายคนเคยบอกว่า กองทัพต้องเดินด้วยท้อง ก็เห็นจะจริง <laughs> พอทานข้าวเสร็จแล้วนะครับทุกคน น้องก็มาส่ง ผมก็เลยถามน้องเขาว่าจะไปดูเต่าปูลูไปทางไหน น้องเขาก็ไม่ตอบ
เอาละครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับไปดูเต่า ซึ่งเป็นเต่าที่ใกล้จะสูญพันธุ์มากๆครับเป็นเต่าปูลูโอเคเดี๋ยวไปดูข้างในกันดีกว่า เข้าเลย เข้ามาใน โอเคครับคนเรามาถึงจุด เพราะว่าเป็นจุดอนุรักษ์นะครับเต่าที่นี่นะเป็นเต่าปูลูนะเป็นเต่าที่หายากมากๆเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ขออนุญาตนะครับเขาให้เปิดได้นะแต่เราต้องระวังน้องด้วย
ครับทุกคนแล้วนี่ก็คือบ่อเต่าปูลูนะครับที่ชาวบ้านได้มีการ อนุรักษ์ไว้ซึ่งเป็นสัตว์ที่หาชมได้ยากมากๆตามแหล่งธรรมชาติแล้วก็ น่าจะมีที่เดียวจริงๆสำหรับในจังหวัดแพร่นะครับ โอเคเดี๋ยว ผมจะพาทุกท่านไปดูและรู้จัก เต่าปูลูกันครับผมทุกท่านครับภายในบ่อเต่าปูลูนะครับก็ได้มีการสร้างบ่อซีเมนต์นะครับขนาดสี่เหลี่ยม ผมว่าขนาดใหญ่เลยนะครับภายในนะครับก็จะมีการจัดแต่งนะครับ คือจำลองระบบนิเวศที่เป็นที่อยู่ของเต่าปูลูนะครับ ก็จะมีการเติมดินหินแล้วก็ตกแต่งด้วยพันไม้น้ำแล้วก็มีน้ำสำหรับให้น้องได้ลงเล่นได้ด้วยนะครับ ส่วนเต่าปูลูนะครับก็มีหลายตัวเลยทีเดียวก็มีทั้งตัวโตเต็มวัยแล้วก็ตัวที่ยังเป็นลูกเต่านะครับส่วนลักษณะทางกายภาพนะครับลักษณะน้องก็จะมีหัวกว้างใหญ่มากๆนะครับ มีขนาดกว้างของหัวนะครับประมาณครึ่งหนึ่งของความยาวกระดองนะครับ มีปากงุ้มแหลมคล้ายปากนกแก้วนะครับ ส่วนหัวแล้วก็ขาไม่สามารถหดเข้าไปในกระดองได้นะครับ แต่มีการเคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็วนะครับมีความสามารถในการปีนต้นไม้แล้วก็ก้อนหินเป็นเต่าที่อาศัยอยู่ในลำธาร เป็นลำธารน้ำบนภูเขาสูงนะครับพบในประเทศจีนตอนใต้แล้วก็ชายแดนที่ติดกับไทยลาวแล้วก็พม่านะครับทุกคนครับผมขออนุญาตถ่ายภาพนะครับร่วมกับน้องเต่าแป๊บหนึ่งนะครับ
มาขึ้นเลย แกอยู่ด้วยกันนะ นี่ครับเราจะติดไปเหมือนเดิมนะครับแต่ต้องระวังด้วยนะครับ ค่อยวางปึ๊บ แล้วก็ไม้เล็ก ส่วนนี้ก็จะเป็นหลังคาของน้อง โอเคครับทุกคน ไปลุยกันต่อ
เมื่อออกจากบ่อเต่าปูลูนะครับ เราก็จะเดินทางต่อสู่ถ้ำบ้านนาตองนะครับ ซึ่งถ้ำแห่งนี้ก็มีชื่อว่าถ้ำปู่ปันตาหมีนะครับ การเดินทางไปถ้ำปู่ปันตาหมีนะครับ มีระยะทางประมาณ 430 เมตรนะครับ
เดี๋ยวเราจะเดินทางไปดูถ้ำนะครับผม
ระหว่างทางนะครับ เราก็จะได้สัมผัสธรรมชาติแบบใกล้ชิดมากๆครับ ทั้งสองข้างทางนะครับ เต็มไปด้วยพืชพันธุ์ไม้ต่างๆ ที่มากมายมาก ทั้งพืชท้องถิ่นแล้วก็พืชที่ชาวบ้านในชุมชนนะครับ ได้มีการปลูกไว้สำหรับดำรงชีพแล้วก็สร้างรายได้ มีทั้งต้นไม้ใหญ่นะครับ ที่สมบูรณ์มากๆ ที่มีลำต้นสูงขึ้นไปนะครับ ซึ่งเมื่อเรามองขึ้นไปเนี่ยเราจะเห็นกิ่งก้านนะครับ ที่คอยปะทะกับแสงแดด และคอยเป็นร่มเงานะครับ ให้กับเหล่าสัตว์ป่าที่อยู่ที่นี่นะครับ พอผมเดินทางต่อนะครับ ก็ไม่นานมากนะครับ ก็จะถึงป้ายทางเข้าถ้ำปู่ปันตาหมีแล้วนะครับ
เอาละครับทุกคนตอนนี้ครับเรากำลังจะเดินทางนะครับ ขึ้นไปสู่ถ้ำ ที่นี่เขาเรียกว่าถ้ำปู่ปันตาหมี ง่ายๆเราก็จะมีถ้ำพระนะครับ อยู่ข้าง ด้านข้าง เดี๋ยวเราจะขึ้นไปสำรวจนะครับว่า จะมีแบบบรรยากาศเป็นยังไง แล้วก็ประวัติเรื่องราวเนี่ยจะน่าสนใจขนาดไหน ไปเลยครับผม เอาละครับทุกคนตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ถ้ำแล้วนะครับ ปากถ้ำนะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับ เที่ยวสำรวจถ้ำ ว่าจะมีความสวยงามตามธรรมชาติ หรือ จะเปลี่ยนแปลงไปในทางไหนนะครับโอเคตามผมมาครับ
ครับทุกคนสำหรับประวัติของถ้ำปู่ปันตาหมีนะครับ ที่ผมจะพาทุกท่านไปชมนะครับ ก็เป็นถ้ำที่เก็บความรู้ด้านโบราณคดีนะครับ แล้วก็ของมนุษย์สมัยที่ใช้หินนะครับเป็นเครื่องมือ ถ้ำแห่งนี้นะครับถูกขุดพบโครงกระดูกนะครับ แล้วก็ของใช้ที่ทำจากหินนะครับ ได้ไม่นานนัก โดยโครงกระดูกที่พบนะครับมี2โครง ซึ่งชาวบ้านนาตองนะครับเคารพถ้ำแห่งนี้มากๆ เพราะถือเป็นบรรพบุรุษอายุหลายร้อยปีเป็นมนุษย์กลุ่มแรกๆนะครับ ที่มาอาศัยพื้นที่บ้านนาตอง ในการดำรงชีวิต ข้าวของเครื่องใช้นะครับ ที่พบในกลุ่มนั้นก็จะถูกนำไปเก็บไว้ ในพิพิธภัณฑ์บ้านนาตองนะครับ รวมทั้งโครงกระดูกด้วยนะครับ
หลุมที่สองประมาณนี้ ข้างในก็จะมืดหน่อยนะครับ น่าจะสิ้นสุดแค่นี้นะครับ บรรยากาศก็จะเงียบ เงียบมาก โอเคครับ เดี๋ยวเราจะดูสำรวจถ้ำข้างๆนะครับผม ชาวบ้านเรียกว่าถ้ำพระนะครับ เดี๋ยวเราจะดูว่ามีความสวยงาม หรือจะมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับผมรออยู่ผม โอเคครับ ถัดจากถ้ำปู่ปันตาหมีนะครับ เราก็จะไปถ้ำพระซึ่งอยู่บริเวณด้านข้างนะครับ โอเคทุกคน โอ้โห เอา ตะลึงกับบรรยากาศ ปากทางของถ้ำพระก็จะมีแบบ เวิ้งที่สูงกว่าครับผม แล้วก็จะมีทะลุเข้าไปข้างบนนะครับ โอเค เราจะขึ้นไปข้างบน โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับ เราขึ้นมาที่ถ้ำพระเรียบร้อยนะครับ ดูบรรยากาศรอบๆก็จะมีแสงนะครับ ลอดผ่านจากข้างบนแล้วก็ด้านข้าง บรรยากาศคือสวยมากๆ เดี๋ยวเราจะไปกราบนมัสการนะครับ
ทุกคนครับในถ้ำพระแห่งนี้นะครับ ได้มีการนำพระพุทธรูปนะครับขนาดใหญ่ มาตั้งประดิษฐานไว้ในถ้ำนะครับ ซึ่งตอนเข้ามานะครับผมก็จะมีความรู้สึกเหมือนเราได้เดินเข้ามายังอุโบสถนะครับพอมีทั้งพระพุทธรูป และก็หินงอกหินย้อยนะครับ ที่สวยงามมากๆ เหมือนกับจิตรกรรมฝาผนังเลยนะครับ ที่เหมือนมีการนำมาประดับโบสถ์และก็ในถ้ำแห่งนี้นะครับ ก็ยังมีชาวบ้านนะครับ ขึ้นมากราบสักการะอยู่เป็นประจำ ซึ่งในบางปีนะครับ ก็จะมีพระธุดงค์นะครับ ขึ้นมาบำเพ็ญเพียรภาวนานะครับ ในถ้ำแห่งนี้ด้วย ถือว่าการมาถ้ำแห่งนี้นะครับ ได้ทั้งการท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ประวัติศาสตร์ แล้วก็ได้ทั้งความศักดิ์สิทธิ์ไปด้วยนะครับ สำหรับใครนะครับที่มีโอกาสมาเยือนบ้านนาตองแห่งนี้นะครับ ผมขอแนะนำถ้ำพระหรือถ้ำปู่ปันตาหมีไว้อีกแลนด์มาร์คหนึ่งเลยนะครับ ที่พลาดไม่ได้จริงๆครับ
ครับทุกคนผมก็ขอ ลาท่านผู้ชมนะครับไปใน กับถ้ำแห่งนี้กับบรรยากาศถ้ำที่สวยงามนะครับแล้วเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมจนจบคลิป โอเคครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับทริปการเดินทางของผมในครั้งนี้ ขอขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ ติดตามรับชมมาถึงช่วงท้ายคลิปนะครับ ในตอนที่ทุกๆคนนะครับกำลังรับชมคลิปนี้อยู่ก็จะเป็นช่วงท้ายปีพอดีครับผมเลยขอโอกาสครั้งนี้นะครับอวยพรทุกๆคนเลยนะครับผม ในการก้าวข้ามผ่านปีเก่าในครั้งนี้ แล้วก็ขอให้ทุกๆคนนะครับพบเจอแต่สิ่งดีๆแล้วก็ สิ่งที่สวยงามของชีวิตในปีใหม่ต่อไปนะครับผม แล้วเจอกันใหม่นะครับ กับผมนนท์ชนนท์คนสร้างศิลป์ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราให้ตากล้องขึ้นมาครับ พูดเสียงดังไป